น้องพี่อาร์ตอยู่นี่เลยแล้วกันเนาะน้องจะได้เด่นๆเนาะก่อนอื่นต้าบอมครับทักทายหน่อยน้องบอมก่อนก็ได้ทักทาย เอฟ ซี ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนสักหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอมธนวัฒน์นะครับ
โอเคสวัสดีครับผมชาราครับ
เฮ้ยเขามีความเท่เขามีความน่ารักแบบว่าคนสไตล์กันด้วยนะ เอาละเสียงผมเป็นไรเนี่ยเอาละฮะงานเยอะไหมช่วงนี้เหนื่อยไหม
ก็เรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็เดินสายพี่นาค
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณมีผลงานอยู่นี่
ชัวร์ชัวร์
พี่นาคภาคสี่
พี่นาคสี่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าจะทะยานร้อยล้านแล้วนะฮะ
มุ่งสู่แล้วมุ่งสู่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเนาะเราเป็นนักแสดงนำด้วยนะครับ
มุ่งมุ่งสู่นี่คือเพิ่งสิบล้านนะ
ไม่ซีไม่ซี
อ๋อใช่ใช่
ร้อยสี่ร้อย
โอ้โห ใกล้ร้อยแล้วอะฮะแล้วก็ติดตามผลงานของน้องได้ทั้งภาพยนตร์นะฮะแล้วก็มีผลงานเพลงด้วย
ครับผม
นะติดตามได้นะครับกับน้องต้านะน้องบอมล่ะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ครับผมก็จริงๆ ตอนนี้ก็มีทำเอ่อ YouTube ของตัวเองด้วย แล้วก็มีทำ YouTube กับเอ่อทางค่ายกับพี่หน่องด้วยครับผม
โอ้
ใช่ชื่อแม่นายโอเคครับผม
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
<laughs> ใช่ครับผมก็เป็นแบบว่าไปกินเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับผมใช่
โอ้โหนะฮะก็ไปตามดูไลฟ์สไตล์ของน้องได้นะน้องบอมนะแล้วก็ไปดูหนังนะของพี่ต้าด้วยนะครับ
ครับผม
อยากรู้ไลฟ์สไตล์ของน้องชีวิตประจำวันปกติแล้วเนี่ยเราติดโทรศัพท์มือถือขนาดไหนใช้บ่อยไหมอย่าใช้คำว่าติดเลย
โอ้ยบ่อยมากก็คือต้องติดตัวตลอดเวลา
ฮะ
ใช่ครับก็คือไปไหนก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยนี้แล้วคือโทรศัพท์คือแบบสำคัญมากคือทุกอย่างใช่ใช่ใช่ก็ใช้บ่อยมากครับ
ทุกอย่างเลยเนาะ อืมน้องบอมนะครับ
ของผมก็ใช้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าผมทำ YouTube ใช่ไหมผมก็ต้องเฮ้ยทำคอนเทนต์ก็ต้องแบบพกโทรศัพท์ไปด้วยทุกที่อะไรอย่างนี้ก็เลยจะต้องแบบว่ามีการ
อืม
take care โทรศัพท์เป็นพิเศษเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับใช้โทรศัพท์บ่อยแบบนี้แล้วปกติแล้วเนี่ยเราเราเปลี่ยนเคสโทรศัพท์บ่อยไหม
ก็เรื่อยๆเลยครับแล้วแต่ feel เลยใช่แต่ก็เวลาเราเลือกเคสเนี่ยเราก็ต้องเลือกเคสที่เฮ้ยมีลายที่เข้ากับเราด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเคสที่มีความแข็งแรงด้วย เพราะว่าเฮ้ย gadget ที่เราใช้มันก็ซื้อมาราคาแพงเนาะเราก็ต้องแบบว่ารักษามันนิดนึง
ให้คุ้มค่า
ให้คุ้มค่าใช่ครับ
อ๋อก็คือต้องเลือกคือเปลี่ยนบ่อยก็จริงแต่ว่าเราจะใช้เนี่ยเราต้องใช้เปลี่ยนและเปลี่ยนใช้ได้นาน
ใช่ครับผมใช
ให้คุ้มค่าลายต้องสะท้อนความเป็นตัวตนให้ได้ดีที่สุด
่ ใช่เคสก็ต้องมีคุณภาพด้วย
สมกับเป็นคนคุณภาพครับเฮ้ต้าล่ะครับ
ครับผมของผมก็คล้ายๆพี่บอมเหมือนกันก็คือต้องเลือกเอ่อต้องเลือกเคสที่มีคุณภาพแต่แต่ของผมจะเวลาใช้เคสทีนึงจะใช้นานจะใช้ยาวเลยใช่เพราะว่า
อืม
อ่ารู้สึกว่าไม่ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยด้วยแล้วก็ต้องต้องเลือกเคสที่มันอยู่กับเราได้นานๆ
คงทนหน่อย
คงทนชัวร์ครับ
อ๋ เฮ้ยเพราะบางทีเราทำกิจกรรมเราแบบเราขึ้นคอนเสิร์ตเราไปบางทีโทรศัพท์หยิบขึ้นมามันเอ้ยมันตกต้องกันกระแทกได้มันต้องอะไรได้เนาะ
ใช่ตก ใช่ใช่ใช่แล้วผมเป็นคนที่แบบซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยแบบถืออยู่ปุ๊บแล้วโทรศัพท์ตกก็ต้องเลือกเลือกเคสที่มันดูแลโทรศัพท์เราได้ด้วยอะไรเงี้ย
จริงเหรอคุณเป็นคนซุ่มซ่ามจริงปะเนี่ยบอม
ซุ่มซ่ามเหรอซุ่มซ่าม
แหมการันตีการรู้ใจกันจริงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องคงทนมีคุณภาพแล้วก็ลวดลายสะท้อนความเป็นคนของเรานะฮะความเป็นตัวตนของเราได้ดีที่สุดนั่นเองครับอ้าวพูดถึง character กันบ้างดีกว่าวันนี้มา Apple Sheep ทั้งทีนะฮะเราไป collab กับ character เยอะมากๆอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมี character ไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษแต่ถ้าเกิดพูดตรงๆมันก็ง่ายไปอะสิ
ง่ายไป
ทายใจไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ครับ
มา
ทายใจกันดีกว่าเอาใครก่อนดีอ่ะอยากรู้ว่าน้องบอมจะมี character อะไรที่ชื่นชอบเป็นพิเศษให้น้องต้าบอกอ่า
อืม
ทายใจบอมทายใจบอม
อืม
ข้างหลังรู้ไหมอ่ะ
รู้ไหมรู้ไหม
รู้ไหม อ่าเดี๋ยวเอาไมค์โจทย์ถามนะ <laughs> แล้วพร้อมก็พร้อมก็พร้อมอ่ะโอเคครับต้าครับเป็น character ไหนครับ
เออพี่บอมเหรอ
ถูกต้องครับยัง
อะไรครับผม
ยังยัง
ยังยัง
อ่า แมวอะไรอ่ะ <laughs> ชินชินจัง
จริงจังจริงเปล่าจริงไหมเอาจริงๆเลยนะห้ามห้ามตอบเอาใจนะจริงไหม
อ่า จริง จริงครับผม
ถูกต้องครับผม
มันมี story ด้วยนะมี
ตอบถูก
story ด้วย
ยังไงครับยังไง
ทำไมครับบอม
อ่ะก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมจะแบบเป็นคนผมสั้นใช่ไหมแต่ว่าคิ้วหนาใช่เพื่อนๆก็จะแบบอุ้ยเหมือนชินจังเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ เฮ้ยเขาเรียกว่าคิ้วเข้มแบบเข้มๆอ่า
ใช่
อ่ะอีกด้านหนึ่งบ้างดีกว่า
ครับผม
ตาเราแล้วครับบอมต้องทายใจต้านี่ต้าตอบถูกแล้วนะ
ถูกแล้วก็คือกดดันแล้วกดดันแล้ว
มีความ มีความกดดันเกิดขึ้นแล้วนะคิดว่าตอบถูกไหมครับ สบายๆเนาะเขานั่งกันในใจอยู่แล้วเนาะเอ้ย เอาละครับต้าครับต้าตอบไปแล้วครับบอมครับ บอมคิดว่าต้าชอบ character ไหนที่สุดครับ
โอ้อันนี้ง่ายมากเลยครับผมต้องเป็น เป็น One Piece
อันอันนี้คือที่กินนี่ คิดว่าถูกไหม อืมถูกครับถูก
คุณเฉลยแบบว่าได้ใจมากคุณครับผม cool มากเลยนะฮะสรุปว่าทางต้าคือวันพีซ
ครับผม
ทางบอมก็คือชินจัง
ใช่ครับผม
โอ้โหอย่างนี้ก็แบบคุณมาถูกที่แล้วล่ะครับนะ <laughs> มาที่ Apple Sheep พอดีเลยนะสุดยอดเลยนะฮะเอ้าเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าครับเราได้คิวของน้องทั้งสองคนมาแล้วแต่ว่าเล่นกันสองคนไม่สนุกกว่าสิเดี๋ยวเราจะเชิญชวนนะฮะ เอฟ ซี ด้านหน้ามาเล่นเกมกับเราได้ไม่ได้ ได้เนาะพร้อมอยู่แล้วเนาะกติกาครับผมขออนุญาตบอกกติกาสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือเราจะให้ทั้งสองท่านได้สุ่มผู้โชคดีฝั่งละห้าท่านเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นทางฝั่งของขออนุญาตเป็นฝั่งของน้องต้าก่อนละกันนะครับน้องต้าเริ่มก่อนนะฮะสุ่มห้าผู้โชคดีมาหลังจากนั้นครับเราจะให้ผู้โชคดีเลือก item นะฮะที่คิดว่าศิลปินสุดโปรดของคุณเขาจะใช้ชิ้นนี้ นะต้องทายทายใจให้ได้ว่าลาย One Piece ของต้าเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นอุปกรณ์เสริม gadget ชิ้นไหนนะครับให้โดนใจ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยฮะเราก็จะมีการเฉลยเนาะโดยการที่ให้ทั้งห้าคนยืนอยู่ด้านหน้า แล้วเดี๋ยว
อ่า
คุณไปยืน
โอเค
คุณไปยืนด้านหลังใครคนนั้นคือคนที่เลือกตรงใจกับคุณ เคสโทรศัพท์ลาย One Piece ไม่รู้ล่ะลายไหนครับ พร้อมไหมฮะ
ก็แบบ
พร้อมเหรอครับทั้งห้าคนหนึ่งสองสามหันหลังครับ
ว้า
ถูกต้องครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ
ว
winner ของเราด้วย ขอบคุณทั้งห้าท่านเลยนะครับ เดี๋ยว winner ของเราทีมงานจะติดต่อนะ แล้วก็รับของรางวัลได้เลยนะครับ ขอบคุณอีกทั้งสี่ท่านด้วยนะที่มาร่วมสนุกนะครับ
เก่งมากเลย
ถือว่ามาร่วมสนุกด้วยกันเนาะให้กำลังใจพี่ต้านะครับเอาปรบมือให้กับทั้งห้าคนหน่อยครับ และเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาถ่ายรูปกันเนาะนะฮะเรามาถ่ายรูปกันหลังจากกิจกรรมช่วงงานเปิดงานนี้นะครับ อุ้ยทำไมถึงเลือกชิ้นนี้ล่ะครับต้า
เออเอาจริงๆ One Piece มันเป็นการ์ตูนที่ผมดูตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ดูดูมาเรื่อยๆแล้วตัวละครที่ผมชอบสุดก็คือโซโล
อ่า
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยเลือกแล้วผมชอบสีเขียวด้วย
โอ้นี่เป็นกรอบสีเขียว
ใช่ใช่ใช่ครับก็เลยเลือกอันนี้
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ สมกับเป็นต้าเป็น character น้องอย่างนี้ละ
ครับผม
นะฮะ เอ้า ส่งใจให้เต็มที่เลยนะครับ ตาบอมนะ
โอเคครับมาครับ
โอเค สุ่มห้าคนครับ ผู้โชคดีจากบอมใครจะมาเล่นเกมกัน เชิญเลยนะครับตาม
ว้า ใครกันนะผู้โชคดี
คนที่หนึ่งครับ คนที่หนึ่งเดี๋ยวพี่อังช่วย มาแล้วครับ ห้าครับผม สุดยอดเลยครับ เบอร์อะไรครับ Lucky number ครับ สิบสามครับ
สิบสามครับ
น้องบอมคนที่สามอุ๊ย เบอร์เดิมปะได้ไหม ขออนุญาตนะเพื่อเพื่อให้เพื่อนๆได้มาเล่นกันกระจายนะครับ
อ่าโอเค
ขออนุญาตถ้าซ้ำขออนุญาตเปลี่ยนนะ อุ๊ย เบอร์สามครับ เบอร์สามคนที่สามเลยเนาะ คนที่สี่จะเป็นเบอร์
เบอร์เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดครับ และคนสุดท้ายน้องบอมประกาศเลย
คน
ขอให้เลือกตรงจิตตรงใจกับบอม โอมจงตรง โอมจงตรง
ใช่หรอใช่หรอ
เอามีการแบบว่าใบ้ด้วยเหรอ
สับขาหลอก
อุ๊ย มี winner แล้วล่ะ ผมรู้ มันก็ต้องรู้เลยเนาะ เพราะว่ามันก็มีห้าชิ้นน่ะ มันต้องมีสักหนึ่งคนที่มันตรงใช่ไหม
อ่า
เอาละครับผม คุณคิดว่าบอมเลือกชิ้นไหน เอฟ ซี ฮะ ทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบอร์อะไรครับ ไม่ต้องแย่งกันครับผม มันยากเนาะ ไม่รู้จะเลือกอะไรเนาะคือน่ารักไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ยกสูงๆหน่อยใช่ อ่าเดี๋ยวยกสูง นะครับ
อ่าเอาโชว์สักนิดนึงโชว์หันหันออกหันออกอ่าให้เห็นลวดลายหน่อย
อ่า ก็จะมีเป็นเคส มีเป็นที่รองเมาส์ใช่ไหม
ใช่
อ่านี่เป็นเอ็ม
มี
เอส Wallet
ใช่ครับ
แล้วก็ในนี้ก็เป็นเคส
iPad นะครับ
iPad
เอ๊ะจะเป็นชิ้นไหนล่ะเนี่ย ก็ดูน่าใช้หมดเลยนะบอม
อืมน่าใช้หมดเลย ลายน่ารักทุกอันเลย
แต่เดี๋ยวเราจะรู้แล้วครับว่าใครเป็น winner งั้นให้บอมไปยืนด้านหลังคนที่ตรงกับคุณเลยครับ ห้ามยืนหลังต้านะนั้นตรงอยู่แล้ว
โอเค
ยืนยัง ยืนยัง
โอเค
กินอะไรกันนะ ครับพร้อมแล้ว ทั้งห้าคนพร้อมนะครับหนึ่งสองสามหันมาเลยครับ ดีใจด้วยนะครับกับคุณสุภาพสตรีด้านขวาสุดเลยนะครับ เป็น winner นะครับ
เป็นเคส
เมื่อกี้บอมทับเลือกไปเรียบร้อยแล้ว
iPad นะครับผม
เป็นเคส iPad ลายนี้นะเอาขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้าท่านด้วยนะครับ winner ของเราเดี๋ยว staff ของทาง Apple Sheep ติดต่อไปให้รางวัลเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทำไมถึงเป็นชิ้นนี้ครับบอม
ก็อย่างแรกเลยคือชอบดีไซน์ครับผม ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการเลียนแบบเอ่อมังงะอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็แบบ
อ่า
<laughs> ท่าโพสจริงจังแบบว่ากวนมากเป็นแบบ
ท่านี้คือชินจัง
เห็นแล้วแบบมันน่ารักอะต้องแบบมีเก็บไว้ใช่
เห็นแล้วยิ้มตามเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหสวยไม่มีพักน่ารักไม่มีผ่อนเลยทีเดียวนะฮะ สุดพลังมากเลยนะครับผม นี่ฮะ ทุก item ของ Apple Sheep ผมก็คือเข้าใจนะ ทุกคนเลือกว่ามันน่าใช้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นชิ้นไหนก็คือโดนใจหมดนะครับแต่ไงเรามีตามกติกาเนาะสอง winner เดี๋ยวทาง Apple Sheep มอบของรางวัลสุดพิเศษให้เลยนะครับอ้าววันนี้ทั้งสองคนฝากผลงานกันอีกสักนิดนึง ฝาก Apple Sheep อยากจะพูดอะไรกับ เอฟ ซี อยากจะพูดอะไรกับ Apple Sheep นะฮะได้เลยนะครับ ทางบอมก่อนก็ได้ครับ
ครับผมผมก็อ่าฝากทาง Apple Sheep ด้วยนะครับผมก็เป็นเอ่อผู้พัฒนาเคสมือถือนะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีที่เอ่อสาขานะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาที่เอ่อสาขานี้กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็มีเคสแบบว่าหลากหลายเนาะที่เอ่อมีลิขสิทธิ์ของทางดิสนีย์ด้วยของ Sanrio ด้วยหรือจะเป็น character ที่เป็น Care Bear เป็นโดราเอมอนเป็น One Piece ก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยครับผมก็ฝาก Apple Sheep Thailand ด้วยนะครับ
ว้าว ครบถ้วนเลยนะครับ โดยเฉพาะที่แห่งนี้เลยนะ Exhibition Store ของ Apple Sheep ของเรานะครับอ่ะต้าครับ
โอเคครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ Apple Sheep นะครับรับรองว่าทุกคนถ้าได้ใช้แล้วถ้าได้ลองแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีมีเลือกหลายแบบมากหลายอย่างมากก็มาลองเลือกมาลองชมกันได้นะครับ แล้วก็ฝากพี่นาคสี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะจะร้อยล้านแล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงนะครับวันที่สิบเดือนหน้าปล่อยครับ
โว้วเห็นกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกับทุกคนผมฝากบ้างดีกว่า ไม่ได้ฝากอะไรครับ ฝากใส่ แฮชแท็ก Apple Sheep ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะ จะลงทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก Apple Sheep ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนของชาว Apple Sheep กันนะครับอ้าวช่วงนี้เข้าสู่การถ่ายภาพร่วมกันดีกว่านะครับ